ผมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปกับพ่อแม่ผมเลย โอเคครับผมทุกคนกับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงมิตรสหายทุกท่านนะครับผมเป็ดนะครับ คือวันนี้ครับทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยอีกแป๊บนึงเนี่ยผมเนี่ยจะกลับบ้านครับผมแล้วก็แบบมีคนเรียกร้องมาเยอะครับแบบเฮ้ยพี่เป็ดครับเมื่อไหร่แบบจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่แบบไม่พี่ไม่ค่อยถ่ายเลยแบบอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยมีแผนจะกลับตั้งแต่เดือนเมษาแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยโควิดมันระบาดครับผมมันก็เลยทำให้แบบช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเจอพ่อแม่ครับแต่ว่าครับทุกคนวันนี้ครับไหนๆผมก็จะกลับบ้านแล้วผมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปกับพ่อแม่ผมเลยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยคาใจมานานมากผมโดนคนทักบ่อยมากเกี่ยวกับเรื่องซูชิครับซูชิแบบแพงๆซูชิโอมากาเสะอะไรเงี้ยถ้าทุกคนสังเกตเวลาผมถ่ายคลิปผมจะไม่ค่อยอินเว้ยและทุกครั้งครับที่ลงคลิปอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะมีแบบคนทักมาดุผมตลอดครับแบบ
ไอเป็ดมึงอะลิ้นไม่ถึงมึงกินไม่เป็น
เพราะนี้แหละครับทุกคนวันนี้ครับผมได้ทำการสั่งซูชิโอมากาเสะนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวชื่อร้านเอาก่อนจะได้ไม่รู้ว่าร้านอะไรนี่ทุกคนดูกล่องสวยป่ะดูดิบอกก่อนกล่องนี้ 4,300 บาทนี่ครับใบเสร็จเห็นใบเสร็จไหมอ่ะเรามาแกะกล่องกันนี่ดิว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 เชี่ย น่ากินจริงเฮ้ยร้านนี้จะสวยว่ะร้านนี้ดีว่ะซูชิเซตนี้ราคา 4,000 บาทครับก็มีข้าวมีปลาดิบกุ้งอะไรไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นไข่ครับแต่มันไม่ใช่แค่นี้ครับทุกคนนี่ผมซื้อนี่มาด้วยครับลาบครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำคลิปลาบ VS โอมากาเสะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดคนที่แบบเป็นคนบ้านๆไม่ได้เป็นคนแบบกินของแพงๆอะไรเงี้ยจะชอบกินอะไรมากกว่ากันเนี่ย ผมยังไม่โทรหาพ่อเลยว่าผมจะกลับบ้าน
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ครับตอนนี้ว่างปะครับผมกลับบ้านได้ไหมครับ
อยู่ครับป๊าป๊าก็อยู่
งั้นเดี๋ยวผมแบบไปตอนนี้เลยนะครับแม่
ลูกนี่แม่ทำอะไรไว้ให้กินไหมแม่ไม่ได้ซื้อเลยถ้ากิน
อ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงแม่เอง
ครับเอามา20,000แทนของก็ได้ลูก
<laughs> ไม่มีตังค์ครับโอเคครับแม่เจอกันครับ ครับสวัสดีครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้โทรบอกแม่รัวแล้วว่าจะกลับบ้านก็เดี๋ยวเขาตัวขับรถกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ผมซื้ออาหารมาให้กินข้าวยัง
เลย
นี่ผมซื้อข้าวมาให้ครับนั่งเลยนั่งเลยมารอกินวันนี้รอกินอย่างเดียวอาจจะเร่งนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ผมจะไปตลาดแล้วเดี๋ยวแม่จะไปทำงานต้องแบบรีบถ่าย อันนี้โชคดีมากที่มาแล้วเจออะไรเงี้ยปกติไม่ค่อยเจอไม่ค่อยอยู่ เอาลงได้วันที่พูดมา
อย่าไปลง
<laughs> มานั่งนี่เลยครับนั่งนี่เลยครับ
แอด
อันนี้คืออะไรครับ
ก็เรียกว่าให้มันเท่หน่อย
โอเคโอเค
เอ้ย
มาแม่นั่งเลยแม่วันนี้ง่ายๆครับผมมีอาหารสองอย่างมาให้แม่กิน
แม่กินแซลมอนไม่เป็นเลยเอาลาบหมูมาเลย
นี่อันเนี้ยเป็นอาหารที่แบบป้ากับม้าไม่ค่อยชอบกิน
แอด
มันคือโอมากาเสะ
ไอ้ยา
มันคือซูชิคนเขาชอบบอกว่าแบบอร่อยมากแบบใจเย็นดิใจเย็นดิฟังก่อนคือ คนก็บอกว่าแบบใครกินก็แบบโอ้โหอร่อยอ่ะเขียนหัวอยู่
วันนี้ได้กินชูชีอีกแล
ไม่ได้เขี้ยน
วลาบตบไปหรือเมื่อไหร่ก็ได้
สองอันเนี้ยป้ากับมาชอบอันไหนมากกว่ากันแค่นี้เลยผมยังไม่บอกราคาเป็นไง
เปรี้ยวกำลังดี
ที่ร้านไหน
สด
ชิมก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ผมชิมแบบชิมลาบก่อนครับนี่ถ่ายเลยอร่อยไหมแม่
อร่อย
มันไม่เปรี้ยวจี๊ดมันกำลังเปรี้ยวแล้วมัน
รสชาติพอดีเลยอ่ะ
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะเขาไม่ได้จ่าย
มันอร่อยจริง
อ่ะลองอันนี้บ้างซูชินี่อันนี้ของแพงเลยป้าเนี่ยไข่ปลาแซลมอน
โอ้ยของโปรด ไม่มีก็เรียกอะไรนะ burn ไฟเหรออะไรนะ
นี่แหละดิบวะ
burn ไฟ burn
burn ไฟโอ้ ย
burn burn อีหยังอะ
ในนี้ไม่มีสุกสักอันเหรอ
ไม่มีครับผมเดี๋ยวผมสอนกินเดี๋ยวผมสอนกินให้
ป๋าทำเป็นกินบ่อยอุ้ยของโปรด ไอ้ยา ได้กินซูชิของแพงอ่ะ
โอ้ย เป็นไงครับ
เนื้อนุ่ม
ปลาดีไหม
สุดยอด
แม่ของผมไม่กินนะครับเพราะว่าแม่ผมไม่กินพวกของดิบนี่คืออะไรวะทุกคน
เดี๋ยวคุณพ่อชิมเองคุณพ่อชอบพิสูจน์ ซูชิใส่ไข่ปรุงเองรสชาติของผม
แล้วลาบอะลาบ
ลาบอร่อยแต่วันนี้ตัดออกก่อนเพราะกินของแพง
เนี่ยหอยเนี่ยแพงเขาเรียกว่าหอยอะไรอะหอยเม่นเหรอ หอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อ
กินก่อนนะ
เป็นไงครับ
เนื้อมันแน่นมันถึงหนังหอยอะไรผมไม่รู้แต่ว่าจานมันเหมือนสีทองเลยนะเนี่ย
ปลาไหลปลาไหล
สุดยอดปลาไหลญี่ปุ่นรอมานานเป็นปี ปลาไหลมันนิ่มหอมมันแบบเข้าไปในเนื้อ
แล้วมีครับอะไรไม่รู้ครับทุกคนข้างในมันมีอะไรไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้จริงว่าคืออะไรเห็นไหมอ๋อปลาขิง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  แล้วก็มีนี่ไข่หวาน
ไข่หวานต้องกินอย่างนี้อันนี้มาก่อนลูกชายไม่เคยกินยูชิพ่อนี่ตัวกินเลย นี่ไข่หวานอย่างนี้นะ
มันไม่ใช่ไข่หวานมันเป็นของหวานมันเป็นเค้กไว้ตบท้าย
ไข่หวานเหมือนซูชิเลย
นี่อุ่นเนี่ยตัวแพงเลยป้าปลาทูน่าอะไรไม่รู้แต่ส่วนเนี้ยแพงครับ
เจ้านี้อันนี้อร่อยปลาแซลมอนไม่มี
สุดท้ายเอาจริงครับทุกคนคือไอ้พวกเนี้ยมันก็คือปลาแหละปลาดิบแต่แค่แบบคนละส่วนกันซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีส่วนไหนอะไรเงี้ยแต่มันคือปลาดิบซึ่งมันแพงอ่ะกินนี่ด้วยอันนี้ก็ปลาดิบ
นี่อะไร
ไม่รู้ปลาแพงอ่ะปลาแพงอย่าไปจิ้มลาบโอมากาเสะไปจิ้มลาบแม่ เอาโอมากาเสะไปจิ้มกับลาบแม่
อย่างนี้เลยดัดแปลงดัดแปลงดัดแปลงตบท้ายด้วยลาบ
ป๊าป๊ากินผิดสูตรแล้ว
สุดท้ายก็เลือกลาบ อันเนี้ยซื้อไหมเนี่ย 4,000
ไม่กิน
เอาอะไรนะเอาเสียมากิน
ทูน่าเนี่ยตัวดีตัวแพงเลยดูดิดูสีดิไปกินกับหญิงนี่คือหญิงชอบเลยนะ ชอบอะไรสุดเลยเนี่ย
ปลาไหลแล้วก็อันนี้อร่อย
แป๊บซี่ถุงเดียว
ถ้ามีเงิน 4,000 จะซื้อนี่หรือซื้อลาบถ้ามี
ลาบ
คนถามมาเยอะคือเวลาผมกินอะไรเนี่ยผมแบบรู้สึกว่ามันเฉยๆอ่ะมันก็แบบไม่ได้แบบอร่อยแบบว้าวอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แย่
คุณสมบัติของมันเนี่ยแต่ละอย่างไม่เหมือนกันบางทีมันเป็นของที่อยู่ในน้ำลึกมันเป็นของแท้อยู่ใต้ทะเลไม่ได้เลี้ยงเอง
แต่สำหรับแม่นะถ้าให้แม่เลือกกินในนี้กับลาบแม่เลือกอาหารไทยลาบบ้านเรารสจัดจ้านอร่อยมากวันนี้
ถ้าปาเลือกอะไรระหว่างไอโอมากาเสะ 4,000 บาทกับลาบ30 บาท
ลาบนี่มันหากินได้ทั่วไปแต่เนื้อปลาเนี่ยมันมีคุณสมบัติเยอะแล้วมันช่วยอะไรได้เยอะ
อ๋อป๊าป๊าเขาหมายถึงว่ามันมีปลา โยชน์โปรตีนมากกว่า
มีปฏิ
ลาบก็มีโปรตีน
อันนั้นก็มีโปรตีนีมีมันเป็นเนื้อสัตว์มันมีโปรตีนบ้าเหมือนกัน
มันไม่ม คุยแล้ว
ลาบก็ขับถ่ายดีมี10,000ซื้อกินไหม
ถ้ามีตังนานๆกินทีก็กินอยู่
ถ้ากินทุกวันอ่ะ
ถ้ากินทุกวันไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่มีตังค์
โอเคครับผมดูนะก็ตามนั้นนะ
เดี๋ยว ถ้าปั้นนี้ก็ปั้นดีนะมันเนื้อแน่นดี
ไม่ใช่
เนี่ยของดีเนี่ย
นั่นเนี่ยกินเลยอร่อย
กินไหมว่าวาซาบิเผ็ดนะเผ็ดนะ
ขึ้นสมองนะป้า
อาซาบิต้องกินแบบนี้
ดูวิธีครับ
เอานี้ใส่ไหม
จะไปเอาลาบหมูมาใส่
ใส่ไข่นะฮะใส่ไข่
ดูวิธีพ่อผมครับดูครับเด็กๆ
ก็ใส่ซาบิ
เอาดูก่อนเข้าเอาดูก่อนดูก่อนยัดเข้าไป
ตบด้วยลาบ
อ่ะครับทุกคนก็คลิปนี้เท่านี้พอแล้วกันก็เดี๋ยวไม่รบกวนพ่อแม่ผมแล้วก็เอาให้ดูแล้วกันว่าแบบพ่อกับแม่ผมชอบลาบหรือแบบโอมากาเสะมากกว่ากันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นแบบอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนคือมันก็อร่อยแต่มันจืดอะสำหรับผมนะก็เลย
แม่ก็ว่ามันจืดเหมือนเพชรเลย
นั่นแหละครับผมก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้พอนะครับไปแล้วให้พ่อผมทำงานครับครับผมทุกคนสุดท้ายนี้มวยมาเจอสกันไหนเริ่มแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวขอใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ก่อนแล้วกันครับนานๆมาทีแม่กินใหญ่เลยดูเนี่ยแม่กินใหญ่เลย
โหลาบอร่อยค่ะ
แม่กินใหญ่เลยครับผม บ๊ายบายครับบุยยังไม่หยุด ยังไม่หยุดเลย กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ตอนที่มันใส่ปลาไหลมันหอมผมไม่รู้ว่าปลาไหลอะไรนะ
ปลาไหลอาริกาโตะชื่อปลาไหลอาริกาโตะ
อะไรก็ตก
ปลาไหลอาริกาโตะ
มันหนังมันน่ะมันเอาไปปิ้งหนังมันหอมน้ำจิ้มนี้เหมือนตอนไปเกาหลีอ่ะแล้วมัน
ญี่ปุ่นอันนี้น้ำจิ้มญี่ปุ่นเกาหลีไม่มี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเราเคยไปป่ะเคย
ไป
โอเค
น้ำจิ้มนี่มันมากนะมันหอม
โอเคครับ
มันรวมกันอ่ะสุดยอดครับ
โอเคแล้วทางพ่อผมชอบยิงดูใส่อะไรครับทุกคนใส่อะไรดู
ลาบนะลาบ
ส่วนแม่ผมก็ซัดอยู่ครับซัดลาบครับซัดไม่หยุดเหมือนกัน
ลาบอร่อยอ่ะ